กราบนมัสการพระคุณเจ้านิสิตชั้นปีที่1สาขาวิชาบาลีพุทธศาสตร์นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้าง คำนาม นะวิธีสร้างคำนาม เรามาดูตัวแรกนะท่านสมศักดิ์ท่านวัชรินทร์เรามาดูตัวแรกปุริโสเนี่ย คือถ้อยคำลักษณะนี้มีใช้ในคัมภีร์ นะปุริโสธัมโมพุทโธสังโฆ อันนี้คือคำที่มีใช้ในคัมภีร์ ข้างล่างทั้งหมดนี้คือระบบของไวยากรณ์นะท่านวัชรินทร์ ไวยากรณ์เนี่ยจะเป็นตัวรักษาคำนี้ไว้ เนี่ยจะเป็นตัวรักษาคำว่าปุริโสไว้ ต่อให้ไม่มีใครพูดบาลีไม่มีใครพูดภาษามคธแล้วนี่นะครับแต่ถ้ายังมีไวยากรณ์อยู่ ภาษามคธก็จะแปลได้ อย่างเช่นปุริโสเนี่ย เรารู้ว่า อันว่าบุรุษแปลว่าอันว่าบุรุษพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าธัมโมอันว่าพระธรรม ที่เราแปลได้เพราะเรามีไวยากรณ์รักษาไว้ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้คำเดิมปุริโส ท่านอาจารย์สมศักดิ์ดูปุริโส มีอะไรอยู่ในปุริโส มีปุริสะ เนี่ยมีปุริสะอยู่ในปุริโสเนี่ยเขาเรียกว่าคำเดิมท่านวัชรินทร์เขาเรียกว่าลิง นะเขาเรียกว่าลิง เพราะฉะนั้นปุริสะ เป็น ข้อความที่จะต้องสอดคล้อง สมควรกับคำที่มีใช้ในพระพุทธพจน์ สูตรนี้ท่านเรียกว่าอธิการสูตรคือสูตรว่า ชินวจนะยุตตังหิอ้าวอ่านพร้อมกัน ชินวจนะยุตตังหิเอาละทีนี้ ปุริสาที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าลิง อ่านสูตรพร้อมกัน ลิงคัญจานิปัจจเต คำว่าปุริสา กับคำว่าปุริโสที่มีใช้แล้วเนี่ยต่างกันเยอะไหม ต่างกันเยอะไหมท่านวัชรินทร์ปุริสากับปุริโสนี่ต่างกันเยอะไหม ไม่เยอะสังเกตง่าย สังเกตง่ายเขาก็เรียกว่าปุงลิง คำที่มองเห็นง่ายๆเขาเรียกว่าปุงลิงนะท่านอาจารย์สมศักดิ์คำที่มองเห็นง่ายๆนี่ เขาเรียกว่าปุงลิง ด้วยสูตรว่า ปาราสามัญญาปโยเค เมื่อเป็นลิงแล้วจึงลงวิภัตติได้นี่เห็นไหม ถ้าไม่เป็นลิงลงวิภัตติไม่ได้นะ วิภัตตินามสำหรับลงหลังลิง วิภัตติอาขยาตสำหรับลงหลังธาตุ เพราะฉะนั้นปุริสาเป็นลิงจึงลงวิภัตติ สีนี่เป็นอะไรวิภัตติ เป็นปฐมาวิภัตติด้วยสูตรว่า
สิโย
สิโยอังโยนาหิสานังสมาหิสานังสมิงสุนี่สิโยนี่เป็นปฐมา อังโยเป็นทุติยา นาหิเป็นตติยา เนี่ยไม่ยากท่านอาจารย์สมศักดิ์ จำรูปแบบให้ได้นะรูปแบบ สำเร็จรูปของบทแล้วก็จำมาตามลำดับ ต่อมาอีกสูตรต่อมาเนี่ยปุริสะเราต้องการพูดถึงคนคนเดียว เพราะฉะนั้นวิภัตติที่ลงมาก็ระบุของจำนวนเดียว สูตรไหนท่านวัชรินทร์
ตถานุปโรเทนะ
ตถานุปโรเทนะ ต่อมาก็กำหนดหน้าที่ปฐมาวิภัตติ สีเป็นปฐมาวิภัตติหน้าที่ของปฐมาวิภัตติลงในอัตของลิงด้วยสูตรว่า
ลิ
ลิงคัตเถปฐมานะพระคุณเจ้า ทุติยาเนี่ยบอกกรรม ตติยาบอกกรณะจตุถีบอกสัมปทานะ แต่ปฐมาเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ ที่เนื่องอยู่กับกิริยา บอกเนื้อความของตนเอง คือเป็นปุงลิงอิทธิลิงนปุงสกลิงเท่านั้นท่านจึงเรียกว่า ลิงคัตเถปฐมา อ้าวต่อมาอีก ในสอเสือเนี่ย มีสระอะไรอยู่ท่านอาจารย์สมศักดิ์
สระ
มีสระอะ เพราะอาการันอยู่ข้างหน้า แปลงสี่เป็น โอด้วยสูตรว่าโส แน่เห็นไหมง่ายๆนะง่ายๆเสร็จแล้วนี่ก็แยกพยัญชนะออกจากสระ ด้วยสูตรไหนท่านวัชรินทร์
อุปมัตโตทิตามะสังรังสังเรนะวิโยชะเย
แม่หน้าได้เอนะชัดถ้อยชัดคำ ท่องสูตรให้จบนะนามกันไม่ยาก ท่านอาจารย์สมศักดิ์ อันนี้สระอะไร
สระอะ
สระอะอันนี้สระอะไร
สระโอ
สระสองตัวจะอยู่ในพยัญชนะตัวเดียวกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ภาษาบาลีให้ลบสระ หน้านี่ท่านวัชรินทร์ลบสระหน้าออก ด้วยสูตรไหนอ่านพร้อมกัน
สระโล
สาราโลโปมาเทสาปัจจยาติมหิสราโลเปตุปกติ ต่อไป ยุตเต ในฐานะที่มีใช้แล้ว ในฐานะที่มีใช้แล้วก็คือปุริโสนี่มันมีใช้แล้วพุทโธธัมโมสังโฆรูปแบบอย่างนี้มันมีใช้แล้ว เพราะฉะนั้นเรา สร้างมาตามกระบวนการจนอยู่ในฐานะที่ เป็นคำที่มีใช้แล้วก็นำพยัญชนะประกอบกับสระ หลังด้วยสูตรว่า
นะ
นะเยปรังยุตเตสำเร็จรูปเป็น
ปุ
ปุริโส เพราะฉะนั้นพุทโธธัมโมสังโฆ คืนนี้ทำการบ้านส่งนะทำอย่างนี้ส่งเลยนะส่งเข้าไปใต้คลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้น YouTube แล้วท่านก็เข้าไปเขียน อธิบายอ้างสูตรเหมือนแบบนี้เลย
ตับ
ท่านวัชรินทร์ เอาบทใดก็ได้อาจาริโยเถโรทารโกมนุสโสยักโขก็ได้ท่านอาจารย์สมศักดิ์บอกเพื่อนด้วยนะ
มีกี่ศัพท์ครับ
เอาศัพท์เดียว
ครับ
อ้าวทีนี้เรามาดูคำต่อไป อันนี้คืออย่างง่ายๆทบทวนอย่างง่ายๆนะอย่างง่ายๆยังไม่ต้องเอาพิสดารมากมายนักอธิบายง่ายๆท่านอาจารย์สมศักดิ์ ปุริสาแปลว่าอะไรปุริสาแปลว่าอะไร
ภาษาว่าบุรุษหลายคน
อันว่าบุรุษทั้งหลายนะอันนี้ปุริสานะ อันว่าบุรุษทั้งหลาย ก็แสดงว่าในปุริสาเนี่ย มีปุริสาอยู่หลายตัว ท่านวัชรินทร์ เห็นนะ ปุริสาเนี่ยมีปุริสาอยู่หลายตัว และคำนี้หรือปุริสานี้เนี่ยคือคำที่มีใช้ใน พระพุทธพจน์แล้วมีคำที่มีใช้ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแล้ว เราก็มาเรียนรู้กระบวนการสร้างคำไวยากรณ์ ปุริสามีอะไรซ่อนอยู่ ปุริสะปุริสะปุริสะมากมายเยอะแยะอยู่เลย คำที่ซ่อนอยู่ท่านเรียกว่า ลิงสูตรไหนบอกท่านอาจารย์สมศักดิ์
ลิง
ลิงคันจานีปัจจเต ระหว่างปุริสาปุริสามหาปุริสาเนี่ยมันสังเกตยากไหม ไม่ยาก มันก็ต่างแค่สระอา เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าอะไรลิง ปุงลิงเหมือนกับเพศชายเหมือนกับผู้ชายเราเนี่ยมันไม่ยาก เอาไปเซ็นทรัล แป๊บเดียวขึ้นรถแล้วแต่ผู้หญิงแป๊บเดียวได้ไหม ไม่ได้ต้องส่องกระจก นะต้องทาเล็บทาปากมันยุ่งยากเพศหญิงอ่ะ เพราะฉะนั้นคำใดก็ตามที่มันสังเกตง่ายท่านก็เรียกว่าปุงลิง สูตรไหนบอกท่านอาจารย์สมศักดิ์
อารา
ปาราสามัญญาปโยเคเอาละทีนี้มาดู ท่านอาจารย์วัชรินทร์ตอนนี้ปุริสะเหลืออยู่กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว ท่านบอกว่าสรูปานังคำที่มันซ้ำกัน มันเสียเวลาพูดสรูปานังนี่ สรูปานังถ้อยคำบทที่ซ้ำกันก็คือคำที่มีรูปเหมือนกัน อาสเกงไม่ต้องกล่าวซ้ำอีกแล้ว เอกเสโสให้เหลือไว้คำเดียว เนี่ยเพราะฉะนั้นปุริสาปุริสาก็เหลือไว้คำเดียวด้วยสุดว่าสรูปานะเมกะเสสวสกิง ต่อจากนั้นจึงลงวิภัตนะนี่ลงโยวิภัตตรงนี้ ท่านอาจารย์สมศักดิ์นี่ลงโยวิภัต สูตรไหน
ต
ตาโตจาวิภัตติโย
โต จะวิภัตติโย
โยนี่ชื่ออะไรวิภัต ชื่ออะไรวิภัต
ปฐมา
ปัทมาวิภัตสูตรไหนบอก
สุโย
สิโยอังโยนาหิสานังสมาหิสานังสมิงสุ
อังโย นาสมาหิสานัง
อันนี้เป็นสัญญาสูตรสูตรสำหรับตั้งชื่อ ปุริสา เรามุ่งหมายกล่าวกี่คน กี่คน หลายคน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามุ่งกล่าวหลายคน เราจะลงสี่ได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องเหลือแค่โยตัวเดียวเนี่ย เราสังเกตนะตาโตจากวิภัตติโยแปลว่าหลังจากลิงนั้นลงวิภัตทั้งหลายนี่ตรงนี้ลงได้หมดเลยนี่ลงวิภัตเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แต่สูตรนี้เขาจะบอก เป็นสูตรที่กำกับบอกว่า ลิงที่เราพูดถึงเนี่ยหลายคนนะ ต้องลงวิภัตที่ระบุพหุวจนะนะ ด้วยสูตรไหน ตาทาโนปาโรเทนะ เสร็จแล้วปัทมาวิภัตเนี่ย ปัทมาวิภัตหน้าที่ปัทมาวิภัตก็คือระบุลิงบอกความเป็นลิงเท่านั้นเอง แต่ทุติยาบอกกรรม ตติยาบอกกรณะ ปัทมาวิภัตลงในอัตแห่งลิงที่สุดไหน
ลิงคันเถปฐมา
ลิงคเถปัทมา แปลงโยเป็นอะไร อาด้วยสูตรไหน
สัพพะ
สัพพโยนีนะมาเอเนี่ยจำไว้เลย
นะ
แปลงโยทั้งปวงเป็น R เป็น A แปลงนี้เป็น R เป็น A ในนปุงสกลิงนะ สอเสือมีสระอะไรท่านอาจารย์สมศักดิ์
มีสระอะ
แยกออกมาด้วยสูตรไหน ปุพามาโตติตามาสารังสาเรนะวิโยชเย
ปามาโตติตามัสสะ เรนะวิโย
สระสองตัวจะรวมอยู่ในพยัญชนะตัวเดียวกันได้ไหมท่านอาจารย์วัชรินทร์
ไม่ได้
ไม่ได้ตามปกติการลบจะต้องลบสระ
หน้า
หน้านี่เป็นหลักเลยด้วยสูตรไหน
สะ
สระโลโปมาเทสาปฏิยาติมิสระโลเปตุปกติ ต่อไปอยู่ในฐานะที่มีใช้แล้ว นี่มันหมดวิธีกระบวนการแล้วมันอยู่ในฐานะที่มีใช้แล้ว ก็นามสะมาประกอบกับสระ อา ด้วยสูตรว่า
ดา
นาเยปารังยุเตสำเร็จรูปเป็นปุริสาปุริสาแปลว่า
อรุ
อันว่าบุรุษทั้งหลายเห็นไหมมันจึงแปลทั้งหลายเพราะอะไร เพราะมีปุริสาปุริสาซ่อนอยู่หลายตัวนี่มีปุริสาปุริสาซ่อนอยู่มากมายเยอะแยะ เพราะฉะนั้นการบ้านบทที่สอง พหุวจนะ บทแรกเอกวจนะบทที่สองพหุวจนะให้พิมพ์ลงใต้คลิปวิดีโอนี้ ภายในคืนนี้นะเดี๋ยวคืนนี้โยมจะนั่งตรวจ
50 คะแนน